สวัสดีครับผู้ผมแคมนะครับวันนี้นะผมจะมาแนะนำ transition นะครับที่เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะทำได้ในกล้องของตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้โอเคเห็นไหมฮะก็แค่ใช้ lens cap ครับ lens cap นะเวลาเพื่อนๆแบบถ่ายเสร็จปุ๊บก็เอา lens cap เนี่ยปิดไปที่ตัวกล้องแค่นี้เองครับผมง่ายๆครับสำหรับ transition แรกโอเคต่อมาเป็น transition อันต่อไปนะครับผมก็ง่ายๆไม่มีอะไรใช้เสื้อของตัวเองครับ โอ้โอเคง่ายๆไหมใช้เสื้อของตัวเองเอง โอ้โอเค จบไปแล้วครับสำหรับ transition นี้ครับก็ไม่มีอะไรครับใช้เสื้อของตัวเองครับง่ายๆโอเคสำหรับ transition อันต่อไปนะครับก็คือ earthquake นะครับหรือ transition แผ่นดินไหวนะครับก็ไม่มีอะไรครับแค่แบบสั่นกล้องครับสั่นเงี้ย โอเคเห็นไหมฮะไม่มีอะไรง่ายๆฮะ อ่าโอเค เรียบร้อยครับสำหรับ transition สั่นกล้องครับเดี๋ยวมาดูอันต่อไปบ้างครับนี่คือ transition กินกล้องครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรเงี้ยครับก็แค่กินกล้องครับกินมันเข้าไป อร่อยเลยครับผมกล้องมื้อนี้ก็ตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวแล้วกินกล้องแทนครับ โอเคก็สำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปคลิปนี้กันนะครับไม่รู้จะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่านะก็ลองลองไปปรับใช้กันดูครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ